นะครับเราเดินทางมาถึงรองคู่เอกแล้วครับฝ่ายแดงคือเพชรซิงเกิลอ.กิจเกษมน้ำเงินปืนกลสจ.โต้งปราจีนครับคู่นี้ฝ่ายแดงรุ่นพี่แล้วครับต่อพิกัดน้ำหนักให้1ปอนด์ครับ114กับ115ปอนด์
คู่นี้เป็นคู่ที่3นะครับในการถ่ายทอดสดครับกรรมการอรัญนุชกลางชี้ขาดด้านบนนะครับ ให้คะแนน3ท่านมีพงษ์พัฒน์ว่องไว
คู่นี้ชกกันในพิกัดนี้นะครับในน้ำหนัก 114 ฝ่ายแดงเพชรซิงเกิล น้ำเงินปืนกลสจ.โต้งปราจีนครับ
ตามกันนะครับ คะแนนคู่ที่ผ่านมากรรมการ3ท่านด้านล่างนี้มองไปในทิศทางเดียวกันเลยนะครับให้แดง49แล้วก็น้ำเงิน48ครับ มุมแดงนี่กระดูกแห่งโป๊กเลยนะครับเพชรซิงเกิลอ.กิจเกษมครับวันนี้เลยต่อให้รุ่นน้องครับ1ปอนด์ครับปืนกลสจ.โต้งปราจีนหรือปืนกลปอประสิทธิ์นะครับ114กับ115ครับ
อ้าว มาเริ่มบนเวทีนะครับยกแรกในน้ำหนักนี้นะครับในอดีตนี่ ยอดมวยคนหนึ่งก็คือรณรงค์ดาวแปดริ้วชาญเดชแวรพลทองเพชรดินดี จำปาทองณนนทชัยโตโต้อย่างนี้ แล้วก็จะเป็นโรดเดชนะครับหรือว่าหลังสวนฝนหลวงเด่นเหนือเด่นโมรีนะครับพยักน้อยคล่องพาจนแล้วก็ยอดเพชรสอจิตพัฒนาครับ
นี่ครับรายชื่อบิ๊กเนมครับที่แฟนๆบอกได้ยินได้ฟังแล้วก็ชื่นใจครับต้องขอบคุณข้อมูลจากคุณอาสมิงข่าวครับปรมาจารย์มวยของเราคุณดำรงไต่ทอง นี่ครับ มาฟังประวัติคร่าวๆทั้งคู่นะครับไฟแดงเพชรซิงเกิลอ.กิจเกษมครับนายณัฐชัยคันชิต 27 ปีจากอำเภอพุนพินสุราษฎร์ธานีหัวหน้าคณะผู้จัดการโกบอลภูเก็ตโอ้ย มา มันเสียเชิงแต่ไม่เจ็บไม่ปวดครับไม่เป็นไรไฟแดงครับมีโกบอลภูเก็ตเป็นหัวหน้าคณะผู้จัดการครับแล้วก็มีเสี่ยเออกิจเกษมนะครับให้การสนับสนุนปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่กับเฮียตีทีเด็ด99ครับค่ายใหญ่ค่ายดังมาตรฐานเลยครับทีเด็ด99นักชกในดวงใจก็โคตรมวยสารคามครับแสนชัย PK แสนชัยมวยไทยยิม70 ครั้งชนะ55แพ้10เสมอ5ครั้ง ฝ่ายน้ำเงินครับรุ่นน้องเจ้าปืนกลสจ.โต้งปราจีนปฏิภาณตะเหยงนะครับ21 ปีจาก ภูเก็ตหัวหน้าคณะก็ท่านสจ.โต้งปราจีนครับแล้วก็มีบังหลงเป็นผู้จัดการสจ.โต้งปราจีนท่านก็เป็นผู้ให้การสนับสนุนด้วยปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่เพชรยินดีอะคาเดมี่นักชกในดวงใจแหมก็ยอดมวยครับรุ่นพี่แล้วก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกันด้วยนะครับเจ้าน่ารักน่ารักสจ.โต้งปลาจีนครับแหมมวยเก่งของภูเก็ตด้วยกันล่ะครับ40 ครั้งชนะ 20 แพ้ 15 แล้วก็เสมอ 5 ครั้งครับ
ผลงานหลังๆนี่ต้องบอกว่าแตกต่างกันเลยนะครับเพชรซิงเกิลนี่แพ้มา3ครั้งรวดครับแต่ว่าแพ้เบอร์ต้นๆครับแพ้กระดูกเหล็กแพ้เจริญเงินแพ้รุ่งวิทยาครับส่วนปืนกลนี่ชนะรวดเลยนะครับชนะน็อกพนมกรพยัคฆ์สิงห์ขอนยก4ครับชนะเพชรวานนอนแล้วก็ชนะยอดศิลปะนะครับปืนกลสจ.โต้งปราจีนก่อนหน้านี้นี่ใช้สีเสื้อปอประจักษ์นะครับปืนกลปอประจักษ์คนเดียวกันครับ
มาบนเวทีนะครับปลายยกแรก ฝ่ายแดงเพชรซิงเกิลน้ำเงินปืนกล มารูปร่างพอฟัดพอเหวี่ยงกันเลยนะครับ อ้าวขยับมาหมดยกก่อน
5 ดาวสร้างงานสร้างอาชีพโทรไปที่ 028008000 บริษัท CPF Restaurant and Food Chain จำกัดผลิตภัณฑ์ไฮพอกเมนูหมูอร่อยต้องที่ไฮพอกเจ้าสัวข้าวตังมินิไก่หยองสูตรไก่ย่าง 5 ดาวบริษัท CP เมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิพร้อมด้วยเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายขอขอบพระคุณครับ
ตามกันต่อนะครับคู่รองครับยกที่2ครับ1 ปอนด์มีผลหรือเปล่าครับเพชรซิงเกิลอกิจเกษมหรือคมกิจอขวัญทองเดิมครับมาชกมานมนานแล้วครับวันนี้เจอรุ่นน้องที่ร้อนแรงเหลือเกินตีไม่ได้กรรมการแยกเลยนะครับกรรมการอรัญนุชกลางครับ
อ้าวมาลุ้นกันต่อนะครับยก2ฝ่ายแดงเพชรซิงเกิลน้ำเงินปืนกล ชื่อปืนกลนี่ต้องไวต้องเร็วน้ำเงินนะปืนกลฝ่ายแดงเพชรซิงเกิล อ้าว นี่แหละครับอารันนุกลางสับชกมวยมันต้องมันอย่างนี้อย่าหนีอย่าถอยอ้าววัดกันเลยนะครับเพชรซิงเกิลบัดไปหมัดไป อ้าวปืนกลทนได้ทนไปนะครับ นี่แหละครับ ให้ท่านได้ชมนี่แหละครับมวยมันวันอังคารอ้าวซ้ายไปเพชรซิงเกิล นี่
โอ้โหนี่เพิ่งยก2ครับแต่ว่าตีหน้ายักษ์ออกอาวุธหนักๆขู่รุ่นน้องเลยครับเพชรซิงเกิลฝ่ายแดงโอ้โหนี่ครับอย่างที่คุณออสแจ้งไว้ครับมาฟอร์มหลังๆนี่ฝ่ายแดงครับแกไปสะดุดบ่อยแต่ว่าสะดุดกับเบอร์ต้นเบอร์ใหญ่ทั้งนั้นครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินหลังๆก็โอ้โหสดเหลือหลายครับชนะติดต่อกันมาลวดลวดลวดเลยสำหรับปืนกลมาทำให้มีความมั่นใจครับแต่ว่าฝ่ายแดงรุ่นพี่มาแกก็มั่นใจตั้งใจอยากจะแจ้งเกิดให้ได้อะคุณน็อต
พิกัดนี้นี่โอ้โหยอดมวยปัจจุบันต้องบอกว่ายืนรออยู่เพียบเลยครับ กุมารดอยเพชรนำโชคเพชรนำชัยสุดหล่อแพรวพราวโอ้โหอีกหลายต่อหลายคนเลยครับ114 15อ่ะแข้งมาดึงนิดเดียวครับสายตายังดีอยู่ครับเพชรซิงเกิล
อ้าวนี่นะครับ ฝ่ายแดงเพชรซิงเกิลน้ำเงินปืนกลนะครับ อ้าวมาลุ้นกันต่อยก2ยังวัดดวงกันเลยทีเดียวนะครับ ต้องขอบคุณนะครับในนามของ CP เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนท่านดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์แล้วก็นึกถึงโตโยต้านะครับโตโยต้าเคมอเตอร์โดยคุณพี่เชียนสมภพรุ่งโรจน์นี่นะครับทั้งชูชีพสมพรอุทัยเอาลุ้นรายการนี้ชอบชอบเอาขยับขยับมาเรื่อยนะครับฝ่ายแดงเพชรซิงเกิลน้ำเงินปืนกลเอาปืนกลตีหน้ายักษ์เอาไล่แล้วขวาโอ้ยหลุด
โอ้โหนี่ครับขออนุญาตแจ้งรางวัลก่อนดีกว่าครับจากแอนตาซินนะครับเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอย 10,000 บาทจระเข้ฟาดหาง 30,000 บาทครับอามิง
โอ้โหแตกอีกนะ
แต่อีกเข็มละ500 บาทเนี่ยครับ
โอ้โหนะฮะวินัยวีระผู้ชงขอบคุณด้วยเลย้เอา
ครับต องขอบคุณท่านนายห้างพร้อมด้วยแอนตาซินนะครับยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นผู้รักศิลปะแม่ไม้มวยไทยมาแต่ดั้งเดิมครับ
เงินรางวัลเพียบอยู่แล้วนะครับขอให้ นักสู้นี่โชว์ผลงานได้เต็มที่ครับอ้าวแข้งขวาคืนเลยไม่มีของฟรีครับอ้าวเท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 แล้วก็ตามมาแต่ว่ามันเกิน39ครับกรรมการก็เข้าไปฝางก่อนนะครับ ไปหมดยกที่2ครับพักแป๊บเดียวครับ
2662 6555 จากโตโยต้าเคมอเตอร์ครับ
ตามกันต่อนะครับคู่รองครับยกนี้ยก3แล้วครับดูในคีบแล้วนะครับปืนกล ตีได้ไหมมายังไม่ชัดเจนยังไม่ต่อเนื่องกรรมการเลยแยกเลยครับยกนี้เชื่อว่าอุณหภูมิบนเวทีจะร้อนระอุยิ่งขึ้นครับ
แม่นี่แหละครับ True4U นะครับมวยมันวันอังคารนี่ให้ท่านได้ชมมวยมันอย่างนี้เลยมันต้องอย่างนั้นนะครับนี่แหละครับประธานบริษัทพิกดีนะครับเสนานะครับ แล้วก็โปรโมเตอร์หนุ่มมดณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์แล้วก็ที่ปรึกษานะครับคุณชัยรัตน์วชิระรัตนวงศ์นะครับมาดูเพชรซิงเกิลแดงน้ำเงินปืนกลมันต้องอย่างนั้นหักไปเลย
โอ้โหโอ้โหนี่ครับยก3มาดูเดือดเล้าใจนี่ครับมาไม่มีเกรงกลัวครับปืนกลมาฉายเป็นชุดแต่ว่าเพชรซิงเกิลมาเก๋าครับมาค่อยๆตั้งค่อยๆเลือกวงในโอ้โหจับสวยเลยครับปืนกล
พยายามจะสะบัดพยายามจะดิ้นนะครับทางด้านเพชรซิงเกิลครับไม่อยากให้ปืนกลขึ้นคอได้แม่คู่นี้นี่เร้าใจครับแล้วก็รูปร่างนี่แหมใกล้เคียงกันเพชรซิงเกิลลอยกว่าเล็กน้อยครับ ปืนกลขยับแข้งขวาไปครับเพชรซิงเกิลวงในนี่ครับแหมมีเหลี่ยมแล้วก็แทงเข่าขวาไปเลยครับ
โอ้โหทันอกทันใจสะใจคุณนายผู้ว่าชิงเกียเอาฟังขวามาขวาไป เอาขวาไปเป็นโกนเอาเพชรซิงเกิลนายบีบไปอารันลูกกลางขยับขยับเอาแยกไม่แยกแยกไม่เอาแยกก่อนนี่แหละครับเราใจนะครับมวยมันวันอังคารเอาฝ่ายแดงนะครับเพชรซิงเกิลน้ำเงินปืนกลเอา มาสิมาเอาขวาไปเพชรซิงเกิลเอาปืนกล มาขยับโดดมาผิด
โอ้โหดูครับ มารูปเกมมาเจ้าน้ำเงิน ปืนกลครับมาทำได้ดีแต่ว่าบางจังหวะมา หลงลูกเก๋าของฝ่ายแดงบ้างครับตามเลยครับ ตอนนี้ยก3ยก3ขยับหาจังหวะอยู่เพชรซิงเกิลเพชรซิงเกิล ดูคุณอ๋อ
นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าถูกที่ถูกเวลามวยถูกคู่ครับ1 ปอนด์แดงต่อให้ครับ มีผลหรือเปล่าครับเดี๋ยวเราได้รู้กันครับนี่ช่วงท้ายปลายยกที่โอ้ยหมัดไปครับหมัดไปครับบวกหมัดบวกกันบิดไปแข้งขวาคืนครับ
โอ้โหสุดๆเลยนะครับนี่แหละครับมวยมันสนั่นเมืองมันต้องอย่างนั้นนี่เอาขยับมาเพชรซิงเกิลนะครับเอาเป็นกลมา เอาซ้ายไปเป็นกลเอาเพชรซิงเกิลโอ้โหลุยปลายยกปลายยกเอาหมัดไปทำหมัดมา นี่แหละครับเราใจอย่างนี้เอาโยกโยกโยกเอาเตะเตะไม่เตะเตะไม่เตะเอาขยับ ปลายยกเลยนะครับปลายยกเอาขวาไม่หลุดเอาซ้ายยังหลุด อีกนิดนึงอีกนิดนึงยกนี้ยกสามเอาหมดยกเอาโดนขวาไปอีกดอกหนึ่งน้ำเงิน
กิจอิทธิครับ
ตามกันต่อนะครับคู่ที่ 3 ในการถ่ายทอดสดครับ True for You ครับยกนี้ยกที่ 4 แล้วครับใกล้เคียงกันเหลือเกินครับ หิ้วล็อกมาเหนียวเหนียวตีได้ไหมตีได้ไหมเพชรซิงเกิลพยายามจะรวบนะครับรวบใต้ปีกให้กรรมการแยกครับ
อ้าววันนี้นะครับดร.อภิชาระยับศรีดูอยู่นี่ผู้ขันศิษย์แก้วลุ้นไปลุ้นไปแทงไปแทงไปโอ้อันนั้นลูกลางแกะแยกโอ้โหนี่เลยครับท่านอกทันใจสะใจอ้าวสะใจเลยนะครับปืนกลน้ำเงินเอาแทงไปเพชรซิงเกิลมาปืนกลเตะไปเพชรซิงเกิลไล่ไปเอ้าไหนไหนไล่แขนตีไปเพชรซิงเกิลเอาแหม ปืนกลก็ตีด้วยนะครับ
โอ้โหนี่ครับแม่คู่ขี้พลิกไปพลิกมาเบียดตลอดเกมเลยครับตั้งแต่คู่แรกนี่ครับผลงานการจัดโปรโมเตอร์โบ๊ทคุณณัฐเดชดูครับมาคนละแข้งมาคู่นี้สดสดจะบดเก๋าได้ไหมโอ้โหดูครับแต่ละเม็ดคุณออส
ไม่มีใครยอมใครครับโอ้โหยกนี้นี่เน้นแข้งเป็นหลักเลยนะครับยืนกันใกล้ๆเพชรซิงเกิลขยับแข้งขวาไปครับของปืนกลขยับมาโดนแข้งขวาซ้ายคืนไปครับกรรมการบอกมา ห่างๆเชือกหน่อยครับทั้งคู่
โอ้โหนี่เลยต่อยกันแบบสะใจเลยนะครับอ้าวไฟแดงนะครับเพชรซิงเกิลน้ำเงินปืนกลเอาหมัดไปเพชรซิงเกิลหมัดไปไม่โดนไหนเอาปืนกลมา โอ้โหอะไรกันเนี่ยทุกนาทีทุกเสี้ยววินาทีเลยเอาขยับไปเรื่อยนะครับเพชรซิงเกิลปืนกลถีบเอาหมัดไปขยับมาอีกเพชรซิงเกิลติดก็เอาถีบมาไม่โดนนะครับเพชรซิงเกิลมาปืนกลแทงมาปล้ำเทก็จะอารันแกะแยก
นี่ครับมวยมันสนั่นเมืองนี่เพิ่งลองคู่เอกนะครับโอ้โหดูครับมาเด็ดขาดเฉียบขาดแบบนี้ดู โอ้นี่ครับมาเพชรซิงเกิลเปิดเกมหาเรื่องชวนทะเลาะโอ้แต่ว่าปืนกลมาถือว่าเป็นจอมหลักเหลี่ยมจอมฝีมืออีกคนหนึ่งเลยครับ
เดินช้าไม่ได้นะครับเพชรซิงเกิลครับเพราะว่าปืนกลนี่มาเนี่ยแหละครับอาวุธวงนอกแกจัดจ้านครับมีดักแทงดักเตะช้าไม่ได้เลยนะครับปืนกลแข้งขวามาสวนหมัดเกี่ยวได้สวนด้วยศอกครับแข้งไปโอ้โหคู่นี้เร้าใจครับ
อ้าวไฟแดงนะครับเพชรซิงเกิลน้ำเงินปืนกลอ้าวเพชรซิงเกิลขยับไปอีกเอาปืนกลหลุดหลุดหลุดอ้าวติดนี่ติดอย่ารออย่ารอเพชรซิงเกิลอย่ารออย่ารอเอาหมัดไป เอาหมัดไป หัวศอกมาเอาปืนกลเตะมา
โอ้โหอ้าวมาตอนนี้เหมือนรุ่นพี่จะอ่านเกมว่ามาจังหวะอาจจะช้ากว่ารุ่นน้องเพราะฉะนั้นตอนนี้ครับมาใช้ลูกหนักแรงใช้ลูกหนักแรงแต่ว่าโอ้โหถึงก่อนแล้วครับของเจ้าปืนกลมันถึงก่อนคุณน็อต
แม่ดูจังหวะเริ่มจะช้าลงไปเหมือนกันนะครับเพชรซิงเกิลแม่ถ้าช้านี่ปืนกลแกเห็นโอ้โหแล้วดูครับตีท้ายครัวก่อนจบยก4เลยครับ ว่า ปลายหมดยกที่4ครับเดี๋ยวกลับมาลุ้นอัน5ครับ
มาครับรางวัลเตะก้านคอ 10,000 บาทศอกกลับ 20,000 บาทเข่าลอยกับจระเข้ฟาดหางนี่อย่างละ 30,000 บาทครับสนับสนุนโดย JJ ปอซาวน่า JJ ปอไก่ชนพร้อมด้วยร้านค็อกเทลซีฟู้ดครับและถ้าแจ้งกับเจ้าหน้าที่ว่าเป็นแฟนมวยรับชม True4U ช่อง 24 นี่รับส่วนลดมิกเซอร์ไปอีก 50% เลยครับที่ร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นนะครับสนับสนุนโดยคุณจิ้น JJ ขอขอบคุณครับตามกันต่อยกสุดท้ายมารุ่นพี่โมโหแล้วครับแม่อัดฉีดก็เยอะครับตอนนี้
ตอนนี้ต้องเนี่ยครับวัดดวงด้วยการต่อยหมัดฟันศอกแล้วนะครับเพชรซิงเกิลครับแหมไปยืนคุยไปเล่นจังหวะนี่เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าปืนกลมีความเร็วที่เหนือกว่าครับ หมัดจะโดนไหมครับกำปั้นไม่มีรูจะโดนไหมครับของเพชรซิงเกิลครับ
อ้าวมาปืนกลวันนี้มาสวยเลยทีเดียวนะครับออกข้างไปเรื่อยนี่แหละครับปืนกลสจโต้งปราจีนดูอยู่ที่บ้านด้วยนะสจโต้งปราจีนถ้ามาเดี๋ยวอาชีพมาตามสายด้วยนะโอ้โห วันนี้อะไรก็ดูดีไปหมดเลยปืนกลนะครับเพชรซิงเกิลเดินก็จริงแต่ยังทำไม่ได้
โอ้โหดูครับ มา ไม่คาดคิดว่าลูกเกมมันจะเป็นแบบนี้ครับโอ้โหเหลือเชื่อครับวันนี้ไฟแดงแกก็ถือว่ามาชกได้ดีเลยครับตามมาตรฐานเลยครับแต่ว่าวันนี้ดูมาเจ้าปืนกลแก โอ้โห มันมาคนหนึ่งก็มาลอยลงมานิดหนึ่งช่วงหลังแต่ว่าอีกคนนึงก็สดเหลือหลายครับดูการออกอาวุธแล้วมันมั่นใจเหลือเกินครับฝ่ายน้ำเงิน
อาวุธแกเยอะด้วยนะครับปืนกลครับแล้วเคลื่อนที่นี่ไวมากเลยครับว่าเห็นหุ่นแกนี่ไม่นึกเลยนะครับว่าจะเป็นมวยฝีมือครับไม่นึกเลยครับว่าจะเป็นมวยที่มีความเร็วเพชรซิงเกิลครับหรือคมกิจอขวัญทองครับ กำปั้นก็ดูว่าไม่มีน้ำหนักแล้วครับ
แม่ วันนี้ทางปืนกลในพระเอกเลยนะครับออกข้างไปเรื่อยเลยทีเดียวดูลีลาการชกดิ แม่นี่ตีหน้าตีหลังนี่ก็ทำได้หมดเลยอัตโนมัติเลยนะครับทางปืนกลเพชรซิงเกิลเข้าก็จริงนะครับ ดูทั้งบ้านทั้งเมืองนะครับ มวยมันให้ท่านได้ชมมวยวันอังคารกันอย่างนี้เลยทีเดียว นี่แหละครับ หลายๆคนก็รอเฝ้าจอดูวันอังคารอ้าวเหมือนเดิมนะครับ 18 นาฬิกาเป็นต้นไปว่างั้นเถอะ
ครับโอ้โหวันนี้ มันตั้งแต่คู่แรกจนตอนนี้ครับรองคู่เอกในคู่ที่3ครับมวยมันสนั่นเมืองของเราก็เจอกันแล้วครับทุกวันอังคารครับกับมวยมันสนั่นเมืองส่วนวันพฤหัสบดีครับศึกเพชรยินดีครับสดตรงจากเวทีมวยราชดำเนินครับ แล้วก็ในวันศุกร์กลับมาประจำการกันที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตครับมวยมันวันศุกร์นี่ครับ3รายการนัดใหญ่นัดดีครับที่ทาง True4U รวมกับเพชรยินดีแล้วก็ทาง CP เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนครับ มาเสิร์ฟความสนุกความมันให้ท่านผู้ชมครับมาโอ้โห มานี่แหละครับ เรียกว่าไม่มียอมง่ายๆครับรุ่นพี่โอ้โหอ้าวหมดยกสุดนี่แหละครับน่ารักรุ่นพี่รุ่นน้อง บนเวทีก็เต็มที่แหละครับแต่พอครบ5ยกแล้วตามลำดับอาวุโสครับ นี่ครับกรรมการอลันนุชกลาง เดินไปรอรับใบให้คะแนนครับ วันนี้นี่ยอดเยี่ยมครับฝ่ายน้ำเงิน เจ้า ปืนกลก็มีพี่ชูทางด่วนครับขึ้นไปรับนะครับ แล้วก็ใบสุดท้ายหันไปชูมือ ให้ทางมุมน้ำเงินครับปืน